One, two, three, four.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมตั้มจาก T Spec Car นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับพิมพ์คำว่า T Spec Car นะครับ จะ พบกับคลิปการรีวิวรถยนต์ Toyota นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์ Toyota นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชมการปรับตั้งระยะของฝากระโปรงท้ายของรถยนต์ ฟอร์จูเนอร์ กันครับแล้วก็การ ติดตั้งแผ่นปิดนะครับ จุดยึดเบาะแถว 3 ของรถยนต์ ฟอร์จูเนอร์ นะครับในแผ่นนี้นะครับจะมีแถมมาตั้งแต่รถ ฟอร์จูเนอร์ โฉมปี 2015 จนถึงก่อนที่จะเป็นตัว Minor Change นะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับจะไม่มีมาให้จากโรงงานจะต้องซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ซื้อเพิ่มได้สำหรับลูกค้าใหม่นะครับส่วนคนที่ มีแล้วนะครับยังไม่รู้ว่าจะใช้งานไงเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมครับไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับตั้งระยะความสูงของฝาท้าย ฟอร์จูเนอร์ กันนะครับอันนี้ขออนุญาตรีวิวรถอาจจะเปื้อนหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดฝาท้ายได้เลยครับ ที่ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มยางตรงฝาท้ายนะครับจะมีทั้งหมดอยู่2ปุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมีปุ่มยางที่เป็น แถบ ยาวๆนะครับแล้วก็มีแบบเล็กๆนะครับแบบยาวนี่คือใช้เปิดปิดฝาท้ายนะครับส่วนปุ่มเล็กเนี่ยใช้ปิดฝาท้ายแล้วก็เป็นการล็อกรถด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน เปิดแล้วครับ อันนี้จะเป็นระยะปกตินะครับ นี่คือระยะปกตินะครับทีนี้ถ้าเราต้องการปรับตั้งระยะให้มันต่ำลงมานะครับ ก็ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลื่อนลงครับ แล้วกดหยุดใน ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่มนี้นะครับค้างไว้ประมาณ2วินาทีนะครับ จะมีเสียงปี๊บแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับปิดฝาท้ายก่อน เดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝาท้ายก็จะยกขึ้นในความสูงที่เราเซตไว้เมื่อสักครู่ครับ แบบนี้ครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับให้กดค้างไว้นะครับ ประมาณ 6-7 วินาทีนะครับจะมีเสียงปี๊บเตือนเรา2รอบนะครับ รอบที่1นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ โอเคครับยืนยันแล้วถ้าเราปิด ฝาท้ายแล้วเปิดใหม่นะครับความสูงก็จะเป็นความสูง standard จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับความสูงก็จะเป็นความสูง standard จากโรงงานครับทีนี้เปิดสุดเลย ผมจะปิดนะครับ โอเค ถัดมานะครับผมจะแนะนำวิธีการใช้แผ่นปิด จุดยึดแถว3นะครับจะสังเกตว่าเวลาที่เราพับเบาะแถว3ใช่ไหมครับเนี่ยหลังจากที่เราพับเบาะนะครับตรงนี้เราสามารถพับเก็บได้นี่ พับเข้าแบบนี้เลยครับแต่ว่ามันจะมีร่องตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นจุดยึดน็อตครับ ปกติแล้วตัวนี้จะมีแผ่นสามารถปิดได้นะครับแผ่นอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงบริเวณพื้นที่เก็บอุปกรณ์ประจำรถหรือพวกแม่แรงครับนี่อยู่ตรงนี้อันนี้ผมใส่อุปกรณ์ไปเยอะโอเค ปลดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาแผ่นออกมา นี่ครับจะเป็นแผ่นหน้าตาแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับแบบนี้ครับนี่ วิธีใส่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับหัน ตัวที่เป็น ตัวล็อกตรงนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับไปด้านหน้านะครับสอดไว้ใต้ ตัวตะขอเกี่ยวนะครับเสร็จแล้วให้กดลงครับ แบบนี้นะครับให้กดลง ดูอีกอันนึงนะครับตรงนี้นะครับจะมีตะขอเกี่ยว ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้านล่างครับนี่ครับด้านล่างนะครับ สอดเข้าไปเลยครับแล้วกด สอดแล้วกด นี่แค่นี้เองครับกดลงไปเลย แบบนี้ เวลาออกนะครับก็ ยกขึ้นครับยกขึ้นก่อนแล้วถอยนะครับออกมาแบบนี้นะครับยกขึ้น แล้วถอยออกแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยครับ นี่ ก็จะทำให้เรามีพื้นที่นะครับวางสัมภาระได้ง่ายขึ้นนะครับไม่มีร่องนะครับอันนี้ก็ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ